รู้หรือไม่เมื่อเราเสียชีวิตแล้วทายาทของเรามีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือ 50,000 บาท จะได้รับในกรณีไหนบ้าง คลิปนี้รวบรวมข้อมูลสาระดีๆมาให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ก่อนไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เข้าเรื่องกันเลยค่ะ หลายๆคนอาจยังไม่ทราบนะคะ มีสองกลุ่มนี้ค่ะ ที่เมื่อเสียชีวิตแล้วเนี่ยทายาทนะคะจะได้รับเงินช่วยเหลือถึง 50,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งทางรัฐเนี่ยเขาก็ได้ออกมาให้ข้อมูลนะคะ และก็อยากให้ทุกคนนะคะได้ฟังข้อมูลข่าวสารในคลิปนี้จนจบนะคะ จะได้ไม่พลาดสิทธิ์ของตัวเองค่ะ เรื่องนี้เป็นสิทธิ์ที่เราควรรู้นะคะสำหรับสองกลุ่มนี้ค่ะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า นะคะทางประกันสังคมนะคะคุ้มครองผู้ประกันตนจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตค่ะ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า เมื่อเสียชีวิตที่มิใช่เนื่องจากงานนะคะ จะได้รับสิทธิประโยชน์กรณีตายนะคะ เมื่อจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่ง เดือนภายในระยะเวลา หก เดือนก่อนถึงแก่ความตายค่ะ ซึ่งสิทธิประโยชน์นี้นะคะก็คือค่าทำศพและเงินสงเคราะห์การตายนะคะ จะจ่ายให้แก่ทายาทค่ะ โดยสำนักงานประกันสังคมจ่ายค่าทำศพ 50,000 บาทให้แก่ผู้จัดการศพ ซึ่งเป็นคนที่ผู้ประกันตนนั้นนะคะ ได้ทำหนังสือระบุให้เป็นผู้จัดการศพ สามี ภรรยา บิดามารดา บุตรของผู้ประกันตนหรือบุคคลอื่นนะคะ ซึ่งมีหลักฐานแสดงได้ว่าเป็นผู้จัดการศพของผู้ประกันตนนะคะ ส่วนเงินสงเคราะห์การตายนะคะ จะจะจ่ายให้แก่ทายาทหรือบุคคลซึ่งผู้ประกันตนนะคะทำหนังสือระบุไว้แล้วค่ะว่าเป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินสงเคราะห์นั้นนะคะแต่ถ้าผู้ประกันตนไม่ได้มีหนังสือระบุไว้นะคะ จะนำมาเฉลี่ยให้แก่สามีหรือภรรยา บิดามารดา หรือบุตรของผู้ประกันตนในจำนวนที่เท่ากันนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าก่อนถึงแก่ความตายนะคะ ผู้ประกันตนที่ส่งเงินสมทบมาแล้วนะคะ ตั้งแต่ สามสิบหก เดือนขึ้นไป แต่ไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เดือนนะคะ จะได้รับเงินสงเคราะห์การตาย เป็นจำนวนเงินเท่ากับค่าจ้างเฉลี่ย สี่ เดือนค่ะและถ้าก่อนถึงแก่ความตายนะคะ ผู้ประกันตนได้ส่งเงินสมทบมาแล้ว ตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เดือนขึ้นไปนะคะ จะได้รับเงินสงเคราะห์การตาย เท่ากับค่าจ้างเฉลี่ย สิบสอง เดือนค่ะ นอกจากนี้นะคะ เมื่อผู้ประกันตนเสียชีวิตแล้วเนี่ย ทายาทผู้มีสิทธิ์นะคะ สามารถขอรับเงินกรณีชราภาพได้อีกด้วยนะคะ แต่ว่าจะต้องทำเรื่องขอรับเงินนะคะ ภายใน สอง ปีค่ะ การรับสิทธิ์ทั้งหมดนะคะ สามารถยื่นเอกสารขอรับประโยชน์ทดแทนได้ที่สำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศเลยนะคะ ซึ่งสำนักงานประกันสังคมเนี่ยจะจ่ายเงินทดแทนผ่านพร้อมเพย์ธนาคารที่ผูกกับหมายเลขบัตรประชาชนของผู้ขอยื่นนะคะ โดยใช้หลักฐานเป็นแบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคม พร้อมสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้จัดการศพพร้อมตัวจริงหลักฐานจากฌาปนสถาน หรือมัสยิดที่แสดงได้ว่าเป็นผู้จัดการศพ สำเนาใบมรณบัตรพร้อมตัวจริงนะคะ ใครที่อยู่ในกรณีนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ของเราหรือว่าญาติของเรานะคะ เคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามส สิบเก้า นะคะ และเกิดเสียชีวิตเนี่ยเราจะได้รับเงินค่าทำศพนะคะ 50,000 บาท แล้วก็จะได้รับเงินสงเคราะห์ด้วยรวมไปถึงเงินชราภาพนะคะนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นตรงไหนดีไปทำอย่างไรดีนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในที่สำนักงานประกันสังคมหรือว่าสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก นะคะ เขาให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ หลายๆคนยังไม่ทราบนะคะ แล้วก็จะเสียสิทธิ์ตรงนี้ไปเลยค่ะ ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ คิดว่าดีมีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปด้วย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ กับคนที่ยังไม่ทราบค่ะ มีความคิดเห็นอย่างไร หรือเคยไปยื่นเรื่องนะคะ รับเงินส่วนนี้มาแล้ว มาแชร์ประสบการณ์กันได้ แสดงความคิดเห็นได้ใต้คลิปนี้แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ